สวัสดีค่ะเซลโบสนะคะโบสเป็นที่ปรึกษาการขายของ Mitsu Republic ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอรถนี่เลยค่ะ Mitsubishi ATTRAGE นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น Mitsubishi ATTRAGE รุ่น GLX นะคะ ราคาอยู่ที่ 529,000 บาทนะคะ มาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าออกใหม่นะคะ เป็นแบบ Advanced Dynamic Shield นะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าไฮโดรเจนนะคะ และบวกกับไฟตัดหมอกมาให้เลยค่ะ เดี๋ยวมาดูโปรโมชั่นที่โบ๊ทแถมในวันนี้นะคะ โปรโมชั่นวันนี้โบ๊ทให้ใช้เงินออกรถเพียง 9,900 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 4,330 บาทค่ะ แล้วมาดูของแถมที่โบ๊ทแถมให้นะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ เป็นตัวนี้เลย นี่ค่ะ จะเป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กตัวนี้เป็นขอบ 15 นะคะ ขอบ 15 และโบ๊ทแถมเป็นตัวครอบคาลิปเปอร์ด้วยนะคะ แถมไปให้เลย มาดูในส่วนของฟิล์มกันบ้างนะคะ ฟิล์มตัวนี้โบทจะแถมเป็นฟิล์มดำนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ 40 60 ถึง 80 เลยนะคะ ต่อมาจะเป็นด้านข้างเป็นกันสาดนะคะ ทุกคันโบทจะแถมกันสาดให้นะคะ เพื่อตกแต่งเพื่อความสวยงามมากขึ้นนะคะ ให้ลูกค้าชม มาด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะที่โบ๊ทจะแถมแต่งเพิ่มตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นกล้องมองหลังนะคะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้ามากขึ้นนะคะ ในเวลาลูกค้าถอยหลังรถจ้ะไฟจะตกแต่งสวยงามนะคะ ไฟตัวนี้จะมาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นไฟท้าย LED นะคะ ตัวนี้ แล้วมาดูด้านหลังกันนะคะ ด้านหลังนี่กว้างขวางมากเลยนะคะ สามารถใส่ของได้ แล้วตัวนี้เป็นถาดท้ายนะคะโบ๊ทก็แถมไปให้ด้วยนะคะ เวลาลูกค้าวางของ เรามาดูด้านในกันนะคะ ด้านในนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยนะคะ มัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยนะคะ แถมยังรับสายวางสายโทรศัพท์มือถือได้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับจอขนาด 7 นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android ด้วยนะคะ ภายในเดี๋ยวเราจะมาดูที่เบาะนะคะ เบาะนะคะ เบาะจะมาจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้ ภายในกว้างขวางมาก เดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวกันนะคะว่าจะมารีวิวจอของ a c t a ให้ดูนะคะว่าใช้อะไรได้บ้าง ตัวนี้นะคะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธให้ ฟังเพลง ได้เลย เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้โบเชื่อมต่อไว้แล้ว แต่จริงๆอ่ะนี่จะมาสาธิตก็คือเดี๋ยวเราเข้าตรงบลูทูธนะคะ แล้วก็ ตรง setting นะคะ แล้วก็ค้นหาที่โทรศัพท์เรา ไปที่โทรศัพท์เราก่อนนะคะ ที่โทรศัพท์เราก็ไปที่ setting เช่นกัน แล้วก็ไปที่บลูทูธ ง่ายมากเลยนะคะ ไปที่การตั้งค่าแล้วก็เปิดบลูทูธมานะคะ แล้วก็หาเนี่ยค่ะ กดค้นหามันก็จะขึ้นมา ให้เชื่อมต่อนะคะ เราก็กดเชื่อมต่อ อันนี้โบเชื่อมต่อไว้ให้ลูกค้าแล้วง่ายมาก แล้วถ้าเราจะฟังเพลงนะคะ ลูกค้าสามารถเข้าง่ายๆไปที่ YouTube กดที่ YouTube ได้เลย นี่เข้ามา แล้วก็เรามาเปิด เพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะ เนี่ยค่ะ FM ก็ใช้ได้นะคะ FM เดี๋ยวเรามาดู FM กันนะคะ มาดู FM กัน เปลี่ยนเป็น FM นี่ค่ะ เปลี่ยนช่องได้ที่พวงมาลัยก็ได้นะคะ พวงมาลัยก็ใช้ได้ เนี่ยค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงปลอดภัยมากเวลาขับขี่นะคะ ลูกค้าก็จะไม่ต้องมานั่งพะวงกดที่จออย่างเดียวนะคะ สามารถกดที่พวงมาลัยได้เลย หรือโทรศัพท์เข้ารับสายวางสายได้ที่พวงมาลัยเลยนะคะนี่ค่ะ จะมีให้3ฟังก์ชัน ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแต่งตามนี้เลย เพียง 9,900 บาทนะคะ แล้วแถมผ่อนให้อยู่ที่ 4,330 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครสนใจทักเข้ามาโทรเข้ามานะคะ หรือว่าจะขึ้นช่องทางตรงนี้ให้นะคะ ก็คือเป็นตรงนี้ลูกค้าสามารถกดโทรตามเบอร์นี้ได้เลย สุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องมิตซูรังสิตด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้โบทในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปต่อไป